สวัสดีครับ สวัสดีพบกันกับช่องคนรักเกษตรนะครับ คลิปนี้คนรักเกษตรก็พา เพื่อนๆมาพบกับ ไม้ในกลุ่มไม้มงคลนะครับ ต้นนี้ก็มีชื่อว่า ต้นเตยทองนะครับแต่บางคนก็จะเรียกว่าต้นเตยด่างนะครับ ดังนั้น เพื่อไม่ให้ไปซ้ำกับต้นเตยด่างที่เป็นไม้ชายน้ำที่เป็นต้นสูงใหญ่ๆสูง2 เมตรกว่า อันนั้นเดี๋ยวผมจะใช้ชื่อเรียกต้นไม้ต้นนี้ว่าต้น เตยทองละกันนะครับ เนื่องจากว่าเตยด่างที่เรียกกันเนี่ยมันเป็นไม้ชายน้ำขนาดใหญ่ ส่วนอันนี้มันเป็นไม้ขนาดเล็กนะครับ ต้นก็ไม่ใหญ่มากนะครับ ก็ที่พบเจอนะครับ ก็สูงอยู่ที่ประมาณ 50 ถึง 100 เซนนะครับ ที่โตได้สูงสุด ก็จะมาขยายพันธุ์ต้นไม้ต้นนี้แหละครับ ขยายพันธุ์ต้นเตยทองต้นนี้แหละครับ วิธีการขยายพันธุ์ก็ง่ายๆนะครับ เราสามารถที่จะ แยกเง่าออกมาแบบนี้นะครับ แยกหน่อ ก็จะมีรากติดมาด้วย เนี่ยครับ วันนี้ก็เก็บมาได้หลายเง่าหรือว่าหลายหน่อนะครับ เนี่ยครับ แยกออกมาจากต้นแม่ ก็ได้ประมาณนี้นะครับ เตยทองนะครับ ก็มีลักษณะของใบที่มีความสวยงามนะครับ เนื่องจากว่าพื้นใบจะเป็นสีเขียวนะครับ แต่ตรงร่องกลางหรือตรงกลางใบจะเป็นสีเหลือง บางคนก็เรียกว่าต้นเตยด่าง บางคนก็เรียกว่าเตยทอง แต่ในคลิปนี้ผมใช้ชื่อเรียกว่าเตย ทองละกันนะครับ วิธีการปลูกนะครับ ก็สามารถที่จะ ปลูก ด้วยดินร่วนโดยทั่วไปนะครับ ผสมกับกาบมะพร้าวสับ ซึ่งคลิปนี้นะครับ ผมก็มาแสดงวิธีการปลูกหรือการขยายพันธุ์ต้นเตยทอง ประมาณนี้นะครับ เป็นการขยายพันธุ์แบบง่ายๆนะครับ เป็นการขยายพันธุ์โดยการแยกกอแยกหน่อออกมา แล้วก็นำมาปลูกลงกระถางใบใหม่ นะครับ ผมก็จะปลูกเป็นกอแบบให้สวยๆเลยนะครับ คือปลูกทีเดียวติดเลยสวยเลย ก็ใช้ปลูก ใช้กระถางใบประมาณ 6 นิ้วนะครับ กระถาง 6 นิ้ว แล้วก็เตรียมดินปลูกที่เราผสมไว้นะครับ ก็เป็นดินร่วนโดยทั่วไป บวกกับกาบมะพร้าวสับ แล้วก็บวกกับปุ๋ยคอกนะครับ เป็น วัสดุปลูกที่เราหาได้ ง่ายๆตามพื้นที่บ้านเรานะครับ เนี่ยครับปลูกลงไปแล้วก็จะให้ความสวยงามแบบนี้เลยนะครับ เนี่ยครับใบของเขาจะมีสีสันที่สวยมากนะครับ เป็นใบเรียวยาวคล้ายกับต้นเตยมากที่สุดนะครับ ต้นเตยหอมที่เราใช้ ประกอบอาหารนี่แหละ ใช้ มีลักษณะคล้ายกับต้นเตยมากที่สุดนะครับ แต่ใบจะมีความสวยกว่านะครับ เนื่องจากว่าตรงกลางของใบมีร่องแถบสีเหลืองอยู่ตรงกลาง ซึ่งกลิ่นหอมก็จะไม่หอมเหมือนเตยหอมที่เราพบเจอกันโดยทั่วไปนะครับ ลักษณะคล้ายคลึงกับเตยหอมทุกอย่างเลย แต่กลิ่นจะไม่หอมและใบจะมีสีสันสวยกว่า ประมาณนี้เลยนะครับ ความสวยงามของต้นเตยทอง นี่ครับปลูกก็ปลูกแบบง่ายๆนะครับ ก็ปลูกลงไปกระถางนึงก็ใส่ลงไปสัก2เง่านะครับ2เง่าหรือว่า2หน่อ เนี่ยครับ ประมาณนี้ก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยนะครับ ก็จะได้ต้นเตยทองมาเพิ่ม แบบง่ายๆนะครับ ก็ปิดหน้ากระถางด้วยกาบมะพร้าวสับเช่นเดิมนะครับกาบมะพร้าวสับก็ช่วยเก็บความชุ่มชื้น แล้วก็ช่วยให้ดินไม่กระเด็นออกเวลาเรารดน้ำนั่นเองนะครับ แค่นี้ก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยนะครับสำหรับการปลูกหรือการขยายพันธุ์ต้นเตยทองนะครับ หากใครยังไม่มีนะครับ ต้นไม้ต้นนี้ก็ถือได้ว่าเป็นไม้ที่มีความเป็นมงคลนะครับ เนื่องจากว่าเนี่ยครับ ปลูกแล้วให้ความสวยงามและก็ชื่อมีความเป็นมงคล ใช้ชื่อเรียกว่าต้นเตยทองนะครับ เนี่ยครับลักษณะของใบจะมีสีสันสวยงามมากเลย สีเป็นสีทองเลยนะครับ แล้วก็จะมีสีเขียวปะปนด้วย ถือเป็นไม้ด่างที่มีความสวยงามอีกตัวนะครับอยากให้เพื่อน ลองหามาปลูกกันนะครับ ถ้าหากว่าใครยังไม่มีสำหรับคลิปนี้ก็ต้องลากันไปก่อนนะครับ